นักทำลายล้างกลับมาแล้ว แต่รอบนี้มันมา5 ตัว
RoV คือเกมต่อสู้ RoV คือเกมฆ่าฟัน แต่ตัวผมนั้นไม่สนใจ เพราะผม ไม่มีศัตรู วันนี้ผมจะให้คิวกอดรับหน้าที่ในการถล่มป้อม และไม่ฆ่าใครเหมือนเดิมนะครับผม แต่ถ้าเล่นในธรรมดามันอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันดูแบบไม่เร้าใจ ดูไม่เป็นการทำลายที่แท้จริง วันนี้โหมด Clone War เปิดให้เล่นครับ
คิวกอด5 ตัว
เราจะพยายามไม่ฆ่าใครเลยนะครับทุกคนให้สกอร์เป็น0นะครับผมและตีป้อมเขาให้แตกให้หมดแล้วมาดูกันว่าความน่ากลัวของคิวกอดตัวนี้ มันจะกริ้วขนาดไหน ใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 12 12 นะครับผม 1 add LINE @cleverpay เพื่อรับ Code ส่วนลด 100 บาททุกวันด่วนมีจำนวนจำกัด 2 กิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกจุกๆมูลค่ากว่า 30,000 บาท และอย่าลืมนะครับผมมี Code ใจร้าวของผมให้ลดได้เพิ่มนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บเติมเกมเจ้าแรกที่มาสปอนใจร้าวด้วยนะครับทุกคนเข้าไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมไปยาวๆนะครับทุกคนคิวกอดอามีเรียบร้อย let's go และตอนนี้นักทำลายอสังหาริมทรัพย์ก็พร้อมแล้วนะครับทุกคนคิวกอด5ตัว ป้อมมึงโดนกูแน่
แกไม่รอดแน่
ดูซิว่าทีมตรงข้ามจะเป็นตัวอะไร ถ้าเป็นไฮอาเตะบอกเลยแล้วมึงแตก โอ้ เยนโซเฮ้ยเอนโซมันจะสู้เราได้ไงวะใช่ปะแล้วกอนติมันก็จับเราไม่ได้แล้ว easy ละเกมนี้ เดี๋ยวต้นเกมเราจะฟาร์มก่อนนะครับทุกคนเพื่อให้มันดูไม่มีพิรุธ
Okay.
ทีมตรงข้ามกูบอกเลยหลอนนะหลอนนะเชื่อเห็นปลาไหลออกจากป้อมทีละตัวแล้วหลอนเลย ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงชิลกายนะครับทุกคนนะครับฟาร์ม เฮ้ยไม่ไหวจังวะทุกคนโหมดนี้ชิวจัด เฮ้ย first blood เสียศักดิ์ศรีปลาไหลหมดแต่ไม่เป็นไรทุกคนเราเน้นแบบว่าไม่ต้องโดนฆ่าก็พอ ไม่เอาเลยดีกว่าเพื่อป้อมแรกนะจัดให้มันดูหน่อยดีกว่าว่าการทิ้งป้อมเนี่ยมันคือยังไงสั่งสอนให้มันรู้ กลัวไปต่อทะลุไม่หมดแล้วก็อย่าฆ่ามันด้วยไปยังไม่กันป้อมเหรอมึงไม่กันป้อมเหรอ ต่อปะกูว่าต่อ ไปเลยกูแทงเองมากูไม่ไหวแล้ว <laughs> คิวก่อน นี่เราจะยอมตายเราจะไม่ฆ่ามันกูจะยอมตายดีกว่าต้องฆ่ามัน อุ้ยช่วยด้วย2 นาทีป้อมขวาหายหมด อุ้ยป้อมกลางแตกแล้วทุกคนไม่มีที่ไหนปลอดภัยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพูดกันว่าบ้านเนี่ยคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะครับทุกคน แต่นั่นคือการที่คุณไม่เจอคิวก่อนครับวิ่งแตกพลาดไอ้เหี้ยเหมือนปลาแตกรังอะขู่ละเนี่ยขู่ละขู่ละเนี่ยตายฟรีเนี่ยเอ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางกลางคิวก่อนคิวก่อนคิวก่อนสู้เขาสู้เขา การกระทำของนายปลุกไฟในตัวฉันจำไว้ว่าเวทมนต์ของฉันคือการไม่ยอมแพ้
たくさんの猛者と戦ってきた。魔法が使えないやった。
กูอัติมาแน่ยุบกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย เอาเราเพื่อนออกจากเกมออกทำไมไม่อยากเป็นปลาไหลเหรอไม่ผมจะไม่ฆ่ามันช่วยกูด้วยสี่ตัว อย่าฆ่านะอย่าฆ่านะเอาสกอร์ศูนย์กูว่าศูนย์จบได้กูว่าทำได้ เพียงแค่3 นาที 40เท่านั้นไม่มีป้อมไหนของมันเหลืออยู่ข้างนอกแล้วครับ ทำ challenge ไม่ตีคนหรอเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ เฮ้ยลองแบบไปทีละคนนี่เหมือนแบบกองทัพยูริส่งคนไปทีละคนปลาไหลเบอร์หนึ่งฉันเลือกนายไปตีป้อมซ้ายมันทีละคนไป คีโรบ reporting ไปแล้วครับ คิวก่อนไป <laughs> สามตัวตีเลยตีเลยปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยแตกเลยเหมือนจะตายระวัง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 ทำลายจิตใจเกิน เนี่ยลองตอบกลับภาษาแบบ เฮ้ยทุกคน5 นาทีอ่ะแม่งจะจบแล้วอะลองรวมตัว5 คนไปตีป้อมมันรอบนึงเฮ้ยเพื่อความฮาเพื่อความฮาซื้อรองเท้าวิ่งเร็วแล้วเดี๋ยววิ่งเริ่มจากบ้านกัน ตามกูมานะ3 2 1ไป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  ว้าวกองทัพไทยท่านนะวิ่งไปฝ่าเลยมันหยุดเราไม่ได้หรอกจะไม่มีใครหยุดความตั้งใจของเรา มารวมตัวตี ตี เรียบร้อย คิวกอดรัมวิ่งเนี่ยเหยียบคนบนพิภพตายหาหมดนี่ขนาดต่อให้นะทุกคนหลุดไป1 คนนี่นะเว้ย easy ขอโทษเอนโซเลยนะครับทุกคนนะครับจริงๆกูทำไมผมต้องขอโทษมันวะผมไม่ได้ฆ่ามาสักตัวนะทุกคนดูดิ0-10ผมไม่ได้ฆ่าใครเลยครับทีมผมไม่ฆ่าคุณเลยไม่แตะต้องคุณด้วย เหมือนว่าเมื่อกี้เราจะแจกความน่ากลัวของคิวกอดให้คนดูไม่พอเพราะฉะนั้นหัวร้อน5 อันเอาให้ตุกข้ามหัวร้อนไปเลย เอาละทีมตรงข้ามรอเลี้ยวโอ้โหอันนี้คือถ้าเราเผลอไปสู้กับมันเนี่ยแตก 100% นะเพราะฉะนั้นทำตามเป้าหมายของเรานะครับเป็นคนปลูกผักซะฟาร์มและทำลายป้อม เชียดูดิทุกคนอุ้ยมันตีโอ้ดูรอเลี้ยวมันกระโดดทีดิเชียรอเลี้ยวกระโดด4 ตัวพร้อมกันโคตรน่ากลัว มันน่ากลัวคิวก่อนกูอีกกูอยากลองยัดหน้ามารอเลี้ยวมาดิมาดิมาดิขอลองหน่อยวะมันเก่งขนาดไหนวะดูเลือดฮึบฮึบโอเคมันเก่งจริงกูไปดีกว่าอย่านะครับอย่าเสกจะสู้กับฮีโร่ตัวนี้นะครับ แต่มึงทิ้งป้อมอย่างนั้นเหรอนางรอเรียวมึงทิ้งป้อมเหรอไปอุ๊ยอุ๊ยชิบหายละไปต่อเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปแล้วไปต่อเคลียร์คลิปแล้วไปต่อฉันไปเองพวกนายไว้ใจฉันได้ฉันไปเอง ตอนเนี้ย เราก็เหมือนหมาทุกคนเราฉี่ใส่ป้อมนี้ไว้แล้วนั่นแหละคือของเราเราจะมาเอาป้อมนี้ต่อถ้ามันไม่ขึ้นรองเท้าวิ่งเร็วนะมันไม่ทางวิ่งทันพวกผมเว้ยผมพูดจริงรอเล่นไม่วิ่งช้าเว้ยอุ้ย นางนี่คิดจะขโมย buff ฟ้าอย่างนั้นเหรอวอหนึ่งเรียกวอสองเตรียมตัวนะครับเราจะอ้อมไปตีป้อมนั้นทันทีนะครับ เปิดเราเรียกไปครับไม่สนครับผมไปแล้วครับทีมงานตามไปเลยครับไปเลยครับคุณนำรอบไปก่อนเลยครับผมดึงเองครับทีมงานครับไปเลยครับ ผมหลบครับผมหลบแล้วผมจุกแล้วผมตี
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
กูทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ยรักษาเป้าก่อนนะครับตอนนี้เราโดนมันถลุงแค่นั้นนะ
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยอย่าตีมันนะให้มันตายเอง มาเอาเราไม่ได้ว่ะป้อมข้าวว่ะสวยสวยสวยผมไม่ได้ทำคุณนะคุณไม่มีสิทธิ์โกรธผม
ไอ้พวกเด็กกระโปรง
เชี่ยเอาไง โอเคพี่กันป้อมไปแล้วพี่หมดแล้วหมดจริงๆแหละตีเลยตีเลยวุ้บไปลูกสวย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 ตุยเลยตุยเลย อุ้ยไหลกลางได้มันวิ่งไม่ทันหรอกไอ้นี่ไม่มีแต่ปีกไม่มีขาโอ้โหแม่งดักทุกทางกูไม่รู้จะจับกล้องไหนเลย เพื่อนไม่รู้ศัตรูไม่รู้จำไว้สวยสวยสัตว์สวยสัตว์สวยสัตว์สวยมากสวยมากสวย มึงไล่ตัวนั้นแต่กูมีตรงนี้ไงล่ะ แกพลาดแล้วที่ไล่แค่ตัวเดียวถ้าในการกดแรงนะการไล่ตัวนั้นถือเป็นเรื่องที่ถูกแล้วทุกคนนะแต่มึงลืมไปหรือเปล่าคิวกด5คน จุกรูกูตีต่อด้วยมาเลย สวยสวย ผมไม่ได้ฆ่าคุณเลยนะทำไมคุณต้องมาฆ่าผมด้วยอ่ะโอ้โหเฮียแม่งพิโรธแล้ววะไอ้ล้อเลี้ยวแม่งโกรธแม่งโกรธจัดตอนนี้เฮ้ยแผนเดิมแผนเดิมดึงหนึ่งดึงหนึ่ง ไปแล้ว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 ตีเลยตีบอลมันตีดิบอลนี้อันนี้อันนี้เกี่ยวกัน สวย สิ่งที่พวกแกรัก จะไม่เหลือเลยแม้แต่น้อย
เต็มคาราเบล
เดี๋ยวนะรอเลี้ยวออกคี what the fuck มึงออกคีมาไล่ตีกูเหรอ เชี่ยมาไล่เราจริงเหรอเฮ้ยอันนี้ผมต้องกันป้อมก่อนนะไม่งั้นป้อมผมแตกนะไปเลยเพื่อนฉันดึงให้อยู่สู้เขาสู้เขาอ้าวกูไม่ไหวแล้ว นี่แหละนี่แหละเวทมนต์ของนาย คือความหน้าด้านยังไงล่ะไอ้เหี้ยโดนจบ เรารวมจบ5คนตีแตกปะแตกโอเคครับกันป้อมกันป้อมเคลียร์กันป้อมเคลียร์กูว่ามันน่าจะเล่นเราแตกก่อนทุกคนนะครับตอนนี้รอเลี้ยวโกรธมากรอเลี้ยวพิโรธจัด ตอนเนี้ยถ้ามึงฆ่าได้มึงฆ่าเลยนะซัดมันเลยถ้ามึงฆ่าได้นะไม่ต้องรอเลย ช่วยด้วย ฉันไม่ยอมให้แก มาแตะต้องป้อมฉันหรอก อุ้ยสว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 ยต้องฆ่าทุกคนไม่งั้นมันเอาจริงนะอุ้ยโอ้สวยสวยสวยนั่นแหละโอเคอุ้ย อ้าวกำลังจะว้าวหรอกำลังจะว้าวหรอไม่ทันนะไม่ทันนะไม่ทันนะครับไม่ทันนะครับโอเคฉันเห็นแล้วถึงความตั้งใจของนายฉันเห็นมันแล้ว
อย่าซีเลงไอ้สัตว์เดี๋ยวสู้ลิง
กดอื่นขึ้นกดหัวเราะอื่นขึ้นวัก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  ไม่ถึงเว้ยนายนะคือคนต่อไป อุ้ยเชี่ยรอเลี้ยวโคตรแรงเชี่ยเราไม่ได้เนี่ยไปคนนึงไปคนนึงคนนึงเคลียร์กลางคนนึงไปบนไปลูกไปลูกเออสวยรอตีฝ่าได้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  วูบไปแล้วเออมาแล้วอติกดอติเราตีตี เออเฮ้ยกะลัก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  ชิบ รอเลี้ยวมันเอาจริงด้วย รอเลี้ยวมันเอาจริงกันบ้านแล้ว นี่เราแพ้รอเรียกอย่างนั้นเหรอศัตรู คู่ฟ้าของเรารักนะขอโอกาสได้ไหม ผมไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณเลยนะ ไอ้ยี่โคตรฝืนจัดอันนี้ผมพูดเลยครับถ้าเราไม่เอาแต่ตีป้อมนะเราค่อยๆไปเรื่อยๆผมว่ายังไงก็ชนะแต่นั่นแหละครับ เอาฮาเกินจำไว้นะครับถ้าเราเล่นคิวก่อนเจอรอเลี้ยวอย่าสู้มันนะครับไม่งั้นจะเป็นแบบนี้